กินกระเทียมแบบไหน กินแล้วดีกับร่างกายยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัว รายการสาระทำอาหารแบบง่ายๆ จับนั่นผสมนี่แป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกัน และต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์ม ฟาร์มสตอรี่ แล้วก็อาควาช็อปครับ ที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆ เมนูดีๆ มาแบ่งปันให้กัน วันนี้มีเรื่องของกระเทียมมาเล่าสู่กันฟัง สักครู่กลับมาครับ กระเทียมนะครับในแต่ละสถานะเนี่ยมันก็จะมีข้อดีนะครับและก็ข้อแตกต่างกันครับเพราะว่าสารสำคัญในกระเทียมจะเปลี่ยนไปตามวิธีการเตรียมและก็การปรุงของกระเทียมครับ กระเทียมอย่างแรกครับกระเทียมดิบก็มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียไวรัสเชื้อราแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยนะครับประโยชน์เด่นๆเลยก็คือว่าตัวนี้จะช่วยลดการติดเชื้อนะมันต้านแบคทีเรียต้านไวรัสแล้วก็ต้านพวกเชื้อราต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะช่วยในเรื่องของลดความดันโลหิตแล้วก็ลดไขมันในเลือดด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะสามารถช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันครับ แต่ข้อควรระวังของการกินกระเทียมดิบก็คือว่ากลิ่นมันแรงนะฮะกินมากก็อาจจะระคายกระเพาะหรือว่าแม้กระทั่งทำให้ปากเหม็นได้นะครับอย่างที่สองนะครับก็เป็นกระเทียมแบบชนิดปรุงสุกนะครับไม่ว่าจะเป็นการผัดการต้มหรือการอบการนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะความร้อนสูงๆครับจะทำลายเอนไซม์บางตัวซึ่งทำให้อัลลิซินนะครับซึ่งเป็นตัวกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยตามธรรมชาตินะครับมันลดน้อยลงไปด้วยนะครับแต่ประโยชน์เด่นของมันก็คือว่าตัว กระเทียมที่ทำมาปรุงสุกเนี่ยก็จะช่วยลดไขมันเลวพวก แอล ดี แอล นะครับในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบด้วยนะครับกระตุ้นเอนไซม์ตับที่จะช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกายได้อีกด้วย ข้อดีนะครับข้อดีสำหรับการทานกระเทียมแบบสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือกลิ่นแล้วก็รสชาติมันจะอ่อนลงกลิ่นได้ง่ายขึ้นมันไม่ได้ฉุนแบบกระเทียมกระเทียมสดๆนะฮะส่วนข้อเสียนะครับประสิทธิภาพการต้านเชื้อโรคก็จะน้อยลงกว่ากระเทียมดิบๆนั่นเองนะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือพวกกระเทียมดองครับพวกนี้การหมักนี้จะทำให้รสชาติแล้วก็กลิ่นมันนุ่มนวลลงนะครับส่วนอัลลิซินก็ลดลงไปด้วยนะครับแต่ได้สารพวกโพลีพรีนอลนะครับแล้วก็กรดแลคติกนะในส่วนพวกนี้ก็จะเพิ่มขึ้นซึ่งมันก็จะเป็นผลดีต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานะครับ ประโยชน์เด่นๆเลยก็คือว่ามันจะสนับสนุนสุขภาพของลำไส้ของเราทำให้มันดีขึ้นนะครับก็คล้ายๆกับพวกโปรไบโอติกทั้งหลายแหละนะครับเขาเรียกว่า probiotic effect แล้วกันก็คือการเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับอีกอันนึงที่เป็นข้อดีก็คือว่ามันย่อยง่ายแล้วก็เหมาะกับคนที่กระเพาะไวต่อพวกกระเทียมดิบนะครับซึ่งกินกระเทียมดิบอาจจะรู้สึกแบบอีกแบบหนึ่งนะฮะอ่ะสรุปง่ายๆครับก็คือว่าเวลาเรากินกระเทียมดิบเนี่ยมันก็สามารถช่วยในเรื่องของการต้านเชื้อโรคนะครับลดความดันลดไขมันนะครับแต่ถ้าหากว่าเรากินพวกกระเทียมสุกนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงหัวใจต้านอักเสบ และอย่างสุดท้ายก็คือกระเทียมดองนะครับ กระเทียมดองนี้จะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพของลำไส้ของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าทั้งสามแบบก็จะมีความดีนะฮะ โดดเด่นแตกต่างกันออกไป ก็ใครชอบแบบไหนเลือกทานแบบนั้นนะกัน วันนี้ครับอยากจะมีหัวใจดีๆ เรามากินกระเทียมสุกกันดีกว่านะครับ ดังนั้นเมนูวันนี้เรามาทำปลานึ่งกระเทียมกันครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆนะครับ แล้วก็ทิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของปลานึ่งกระเทียมกันเลยครับ อย่างแรกเลยครับ เนื้อปลานิลนะครับ เนื้อปลานิลตัวนี้ก็โอ้โหตัวใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ตัดเป็นชิ้นๆก็จะได้เอาไปนึ่งได้ง่ายหน่อยเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็อย่างที่บอกครับสำหรับใครที่อยากจะใช้ปลาตัวอื่น หรือว่าปลาชนิดอื่นก็แล้วแต่เลย ชอบปลาชนิดไหนก็ทำแบบนั้นแล้วกันนะครับ เรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ในส่วนปรุงรสต่างๆนะครับ แน่นอนเลยครับ ก็ต้องมีตัวกระเทียมครับ ตัวนี้จะเป็นกระเทียมสับนะครับ ก็ประมาณสักหนึ่งขีดนะครับ หรือว่าอาจจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเรามีปริมาณปลามากน้อยแค่ไหนนะครับ ใช้กระเทียมเยอะก็จะหอมหน่อยนะครับ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีน้ำตาลครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เกลือประมาณสักหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสก็ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันครับ น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วนะครับก็เป็นซีอิ๊วขาวนะครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะกว่าๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาผสมกันดูนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคลุกกับทั้งกระเทียมแล้วก็ทั้งตัวเนื้อปลาด้วย เรามาดูประกอบต่อไปครับ อีกส่วนหนึ่งครับก็เป็นผักต่างๆที่เรามาใส่ในปลานึ่งของเราช่วงสุดท้ายนะครับ ก็มีต้นหอมครับ ก็ทั้งเป็นต้นหอมเป็นต้นๆแบบนี้ แล้วก็ต้นหอมซอยเอาไว้โรยหน้านะครับ แล้วก็ยังมีพริกแดงชี้ฟ้าเพื่อจะนำมาประกอบในการนึ่งปลาด้วยเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มปรุงรสเนื้อปลากันก่อนเลยครับ จากการใส่เนื้อปลาไปไว้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราลองคลุกเฉพาะตัวเนื้อมันก่อนแล้วกัน ก็ใส่ผงปรุงรสไปสักประมาณหนึ่งครับ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยครับ จะลดความคาวของตัวเนื้อปลา และสุดท้ายน้ำมันงาครับ น้ำมันงาก็ใส่ทั่วๆเลยอ่าน้ำมันงาก็จะทำให้ปลาหอมขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็จัดการคลุกเคล้ากันไปเลยครับ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะฮะ หางปลากับหัวปลาก็จัดการคลุกเคล้ากันไปด้วยนะครับ จะได้หมักๆไปด้วยกันเลยโอเค ได้เรียบร้อย ทั้งเนื้อปลาทั้งหัวปลาทั้งหลายแหละนะครับ เมื่อเราปรุงรสเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้มันหมักอยู่สักครู่นึงครับ ในระหว่างนี้เราก็มาเตรียมปรุงรสตัวกระเทียมกันต่อครับ สำหรับการปรุงรสเนื้อกระเทียมครับ เราก็จะใส่อีกหลายๆอย่างเลยทีเดียวครับ เริ่มต้นด้วยแน่นอนตัวกระเทียมครับ หลังจากนั้นคลุกเคล้ากระเทียมด้วยผงปรุงรสครับ น้ำตาล แล้วก็เกลืออีกเล็กน้อยครับ ก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้กระเทียมที่มันมีรสชาติขึ้นมาระดับหนึ่งเลย นี่เรามาถึงตอนสำคัญครับ ตอนนี้เราจะเพิ่มความหอมให้กับตัวกระเทียม เราตั้งน้ำมันไว้ร้อนๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะน้ำมันเนี่ยมาราดตัวกระเทียมกันครับ อืม เราก็ได้กระเทียมที่มีความหอมระดับหนึ่งเลยนะครับผสมกับน้ำมันเรียบร้อยแล้วตอนนี้สุดท้ายครับเราก็เติมตัวซีอิ๊วขาวเข้าไปได้เลยจะได้คลุกกับตัวกระเทียมไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราได้เนื้อกระเทียมเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นต่อไปก็คือมาเตรียมตัวปลากันได้เลยครับ ต่อไปเราก็จัดปลาลงหม้อนึ่งนะครับตอนนี้จัดปลาลงหม้อนึ่งเรียบร้อยแล้วก็ราดกระเทียมเลยครับ จัดกระเทียมให้ทั่วๆเลยโดยเฉพาะน้ำซีอิ๊วนะครับก็จะได้ราดไปด้วยอืม นี่หอมไปทั่วๆเลยนะครับเมื่อเตรียมเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เตรียมหม้อนึ่งได้เลยครับ เพื่อให้รวดเร็วขึ้นนะครับก็จัดการเติมน้ำร้อนในตัวหม้อนึ่งได้เลยครับ เปิดไฟเรียบร้อยหลังจากนั้นเอาปลาขึ้นหม้อนึ่งได้เลยครับ เราก็กะว่าจะนึ่งประมาณสักยี่สิบนาทีก่อนแล้วกันนะครับให้เนื้อปลามันค่อนข้างจะสุกสักเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตั้งเวลาไว้สักยี่สิบนาทีครับ ตอนนี้ผ่านไปยี่สิบนาทีเรียบร้อยแล้วเรามาเปิดกันดูครับว่าตัวปลาจะเป็นไงบ้าง โอ้เนื้อปลาค่อนข้างสุกดีเลยครับแต่หัวปลาอาจจะยังแดงๆอยู่นะก็เดี๋ยวเราต่ออีกสักนิดนึงนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราใส่ตัว ต้นหอมครับลงไปได้เลยแล้วก็พลิกสักเล็กน้อยนะครับมันจะได้ดูสวยงามขึ้น อ่ะเดี๋ยวเรานึ่งต่อประมาณสักห้านาทีครับ อืม โอเคเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ตัวเนื้อปลาสุกเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะเรียบร้อยนะครับก็โรยตัวต้นหอมซอยอีกสักเล็กน้อยครับอืม เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ปลานึ่งกระเทียมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย รายการสาระเมนูอาหารครับทำกันง่ายๆเลยจับนั่นผสมนี่แป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกันนะครับ แล้วก็แถมเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาเล่าสู่กันฟัง ฝากติดตามกันด้วยนะครับและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาจอบครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับ ฟาร์มปลาที่ไหนครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้นะครับทางฟาร์มยินดีให้คำแนะนำและก็คำปรึกษาคำแนะนำดีๆกับการเลี้ยงปลานะครับที่เหมาะกับฟาร์มของท่านและที่ฟาร์มครับยังมีเทคโนโลยีและก็เครื่องมือที่ทันสมัยเพื่อให้มั่นใจได้ว่าพันธุ์ปลาที่เลี้ยงจะปลอดภัยไร้โรคติดต่อนะครับเพื่อให้ฟาร์มปลาของท่านนะครับได้ผลิตปลาที่มีอนามัยดีส่งต่อปลาคุณภาพให้กับลูกค้าของท่าน ส่วนคลิปหน้านะครับเราจะทำเมนูอะไรอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับและถ้ากดหัวใจให้กันด้วยก็จะยิ่งดีมากๆเลยถึงเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยแล้วเราจะได้กลับมาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันอีก ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ